เพื่อนไปไหนอะซิง
คนไหนอ่ะเยอะเลย
ไอเนี่ยไอ กลวยอะ
เกมมาดิ
เกมอะไรอะ
ไม่รู้มันบอกมันเกมอ่ะ
เกมอะไรอะ
เรื่อง
ครับ
มันไปเรื่อยอ่ะมันบอกอยู่ต่างจังหวัด
บนเรื่องครับ
ครับ
มีรถไหม
มี
ยืมหน่อยดิอยากเก็บปูนอ่ะ
ใช่หรอ ได้เลยเอาไปเลย
จริงเปล่า
อืม
ทำไมเราใจดีจังอ่ะ
อ๋อนิดนึง
อุ้ยใจดีแล้วยังหล่ออีกโอ้โหสุดยอด
ขอบคุณครับเปิดประทุนด้วยนะ เอาไปลองขับแล้วกัน อืม
อันนี้ดี
เอ้า แล้วไม่ดีตรงไหนวะ
ไปกับข้าปะล่ะถ้าเองจะไปจกปูนคันนี้เองจะไปกับข้าหรือเปล่า
ไม่เอา
เอาดีๆยืมหน่อย
ข้าไม่สามารถแย่งของเพื่อนของพี่ข้าได้
อะไรเฉิดอะเหรอ
เจ้าบุษ ใช่เจ้าบุษบากระเฉินน้อย
เอ้า นี่ เองไม่รู้จริงๆเหรอ
ไม่รู้ว่า
ข้ากับเขานี่เป็นเพื่อนกันนะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อหลายวันที่แล้วข้าเห็นเขาไปกับสาวคนอื่น
เธอไม่เด็ดเหรอ
ใช่เราไม่เด็ดไง
ใช่หรอ ฉันไม่เชื่อ
ใช่ อ้าว เอ้าเองอยู่แก๊งเดียวแล้วเองไม่เห็นเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นเหรอ เขามีของเขาแล้วเราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน
ฉันไม่เห็น ถ้าฉันเห็นฉันจะถามเธอทำไมเล่า เจ้าบุษบาหน้ากลม
โอ้โหว่าแต่ยืมรถหน่อยอยากจกปูนเอาดีๆ
ไม่
ถ้าเป็นใจดำอ่ะ
เอ้า เชี่ยเป็นไบโพล่าเปล่าวะ ตอนแรกบอกทำไมใจดี
ก็ดูเราเอารถมาให้ดิคันนี้นะจกปูน
เอ้า เออจูนด้วยเอาลองขับไหมอะ
เออเรื่องยืมรถไปซื้ออาหารหน่อย
น่ะ
เบิกรถให้ไปซื้ออาหารหน่อย
นะเดี๋ยวเอารถให้เพื่อนนะ แบบแจ่ม
โอเค
โอ้โหดูดิทำไมโอ้โห
เอ้า
โคตรสองมาตรฐาน
เขา ถ้าเป็นตายขึ้นมาใครรับผิดชอบเรารับผิดชอบไหวเปล่าชีวิตคนคนหนึ่งอะ
ไปจกปูนไง ยืมหน่อยมีแค่คามาโชว์คันเนี้ยเนี่ยนะ
เอาก็เอาไปที่ เออ จูนด้วย
คันนี้ใครๆขอว่ามีเอาดีๆไปจกปูน
แล้วโทรศัพท์ก่อนเปล่า
จกปูน จกปูนจกปูน
อะไรแล้วมาบอกทำไมเนี่ย
ยืมหน่อยยืมหน่อย
อ่า
ดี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 เอาเอาเอา
เอาใช่ไหม แรง ทรงซอ ไหนว่าเรื่องด้วยทรงซอ เอายัง เอาแรงต้นเนาะ โอเคไหม
อะไรใช่ใช่โอเค
แรงต้นนะ
โอเค
มันเป็นอะไรที่เศร้ามาก บุษบารู้ไหมว่า Bun Reuang แอบชอบคนหนึ่งบุษบารู้ไหมว่า Bun Reuang แอบชอบคนหนึ่งอ่ะ
ใคร
ใช่แต่เขาหักหน้า Bun Reuang แล้วแบบว่า
ใช่หรอ
ใช่เอ้าเป็นไรอ่ะ
มันบักใครแอบชอบใคร
บอกไม่ได้ เรื่องนี้มัน
เอ้าถ้าเราอยากปรึกษาเรื่องความรักเนี้ย
เป็นเรื่องของสองคน
บุษบาก็จัดให้ได้ถ้า Bun Reuang ขอ
ช่างมันเถอะยังไงก็ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าคนที่ทำดีกับเขาในช่วงแรกๆอ่ะ
คนเรามันต้องดีต้นและดี
ถูก
ดีเสมอต้นแล้วก็เสมอปลายใช่ใช่
ถูกอันนี้ก็ถูก ต้องปะล่ะมันก็ต้องดีใน
ถูกต้อง
มันก็ต้องดีในทุกๆช่วงหรือเปล่าวะ
ใช่มันต้องดีให้ตลอด
ใช่ปะล่ะ
ใช
ไม่ใช่
่
ไม่ใช่แบบว่าดีช่วงในโปรโมชั่นเวลาอยากได้อะไร
ถูกต้องถูกต้อง
เวลาได้แล้วก็ทิ้งถูกต้องปะล่ะ
ใช่
แต่ Bun Reuang นะเว้ยพูดแค่นี้แหละ
Bun Reuang ไม่หล่อแต่ว่าจิตใจดี
ไม่ Bun Reuang เฮี้ยตั้งแต่แรก
เอ้าเราไปทำอะไรเขา
เอ้า ก็เป็นตัวเราทำไมอ่ะ ดีกว่าคนนึงคนบางคนที่แบบว่า ปรับตัวเพื่อให้เข้ากับเขาแล้วสุดท้ายก็ไปเฮี้ยใส่เขาทีหลังอ่ะถูกต้องปะล่ะ
โอ้โห จริงจริงอันนี้จริง
ใช่
ก็คือ เราชอบเขาแต่เขารู้ยัง
เขาก็รู้แล้วเพิ่งบอกเขาไป
แล้วเขาว่าไงเขาชอบไหม
เขาก็ Bun Reuang ก็ถามว่า มันดีกว่า Bun Reuang ตรงไหนเขาก็บอกดีกว่าทุกตรงเขานิสัยดีกว่าด้วยอะไรกว่าด้วย
แล้วเรานิสัยไม่ดีตรงไหน
เอออยากตีเหรออยากโดนตีเหรอ
อืม อ้าวก็ Bun Reuang ก็บอกแล้ว Bun Reuang ก็แบบ
เออเขาไม่เอาแล้ว จริงๆก็บอกเขาว่าปล่อยตามเวลาก็ได้นะถ้าใครจะเลิกก็เลิกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนบ้าๆบองๆเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบว่า
เขาก็ตีต่อได้มันก็มีคนเล่นอยู่
แล้วแต่นี่แล้วแต่อารมณ์อะเข้าใจปะ
แล้วแต่อารมณ์นี่มันยังไง
ใช่ ก็ช่างมันเถอะเอาตรงๆยิ่ง
สรุปอันนี้คือเราอกหัก
ใช่ครับอกหักตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ตั้งแต่ยังแบบว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
อะไรพี่
แล้วเมื่อไหร่เราจะเจอความรักดีๆอ่ะ
อะไรนะ
เมื่อไหร่เราจะเจอความรักดี
ไม่รู้ว่า
ๆเราต้องปรับสิ
สำหรับ มันจะปรับยังไง
เราปรับหรือยัง
ก็ Bun Reuang อ่ะถามหน่อย
ถ้าเขาไม่ชอบอะไรเราก็ต้องปรับไง
ฟังนะเว้ย สมมติถ้าปรับให้คนคนหนึ่งจนตัวเองแบบว่า มันลำบากใจสุดท้าย อนาคตไป มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อะถูกต้องปะล่ะ
แล้วสรุปตอนนี้เรามีแฟนยังเรามีแฟนยังเรามีแฟนเปล่า
อ๋อ ยังครับ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
จริงเปล่า
ใช่
เฮ้ย
วิปเปอร์ด้วย
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
อะไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
10,000ทำไม
ไปเดทไปเดทหมื่นหนึ่ง ตังเต็มกระเป๋าไปเป้าให้10,000ไปเดทไปเดท
ไปเดทกับใคร
ไปเดทกับบุษบาให้10,000
ให้10,000
ให้10,000ไปเดทกันไปเดท
เอาดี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  ช่วงนี้กู
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
ช่วงนี้กูช็อตด้วยไอ้สัตว์ช่วงนี้กูช็อต ช่วงนี้กูช็อตไอ้เหี้ยแดนสี่ช็อตด้วยนะกูบอกเลย ไปดิ เรื่องเงินไม่ขัดจัดให้ตลอด
โอ้โหอันนี้เราคือเอาจริงใช่ไหม
แล้วแต่เลยครับนายท่าน แล้วแต่ครับเลยนายหญิง
นายท่าน โอ้โหได้งั้นเอาอย่างนี้เรามาทำข้อตกลงกันในเงิน10,000 นี้
อ่าโอเค
โอเคปะ
ไม่แต่คุณหญิงต้องเอาตังค์มาให้ผมก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวเราบิดดิ
อ่ะ
เราบิดดิ ตอนนี้บุตรมีเงินเยอะมากทำงานเพิ่งไปเคลียร์โต๊ะมาคือมีให้อยู่แล้วไม่บิด ดูได้ แต่คือเราอะห้ามบิด
ไหนอ่าขอดูขอดู
ดูใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะโพสต์โอเคไหม
72758ไม่ต้องโพสต์
อะไรแล้วเราก็บิดอะดี
ไม่ก็ไม่ต้องโพสต์ไง72758เบอร์นี้ไง
อ๋อ อะไรนะ72758
ใช่ แม่งเป็นอะไรที่เศร้าอ่ะเฮ้ย ที่10,000ไอ้เหี้ยไปใครใครก็เอาปะวะไอ้สัตว์
ไปได้เป็นไปได้
ใครไม่เอากูเอาเหี้ยรักเมียเจริญเจริญเถอะ แล้วแต่เลยครับแล้วแต่คุณผู้หญิงเลย ด้วยความศรัทธา
เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่คนนี้ไอ้เรื่อง
อ๋อพอดีต้องเขาจ้างเดทครับ10,000
อ๋อโอเคโอเค
ควีนขออาหน่อย
มายังวะ
เรื่องทำไมเองเจ้าชู้จังวะเป็นไฟ
เจ้าชูบ้าอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
เอาเหรออ๋อค่ะขอโทษ
คนบ้าอะไรเจ้าชู้แบบโล่งๆโจ้งๆวะ ว่า
คนอย่างเองไง
ไม่มีครับง่ายถ้าผมได้รักใครแล้วผมรักเดียวใจเดียวอยู่ละ
เอ้าคนเมื่อวานก็พูดอย่างนี้ประโยคเดียวกันเลยไอ้เรื่อง
ปากดีนะกูต่อยปากแม่งนะ ไอ้เหี้ย
เบิกรถเบิกรถเตรียมตัวครับ
เก็บตังค์ เก็บตังค์ไหนวะ
น้องไม่มี dog tag พี่ครีม
เงียบ
พี่ควีน
เงียบซึม
แต่ยังไม่มี dog tag ต่อคิวเลยครับ เอา dog tag เลยเด้อ
เบิกมาเบิกมา
เบิกมาเบิกมาเบิกมา เอาเบิก dog tag ให้ด้วยนะ ไปโรงพยาบาล
เข้าใจปะ
นี่นี่นี่
ไม่พอต้องรอเคลียร์พรุ่งนี้
ไหน เมื่อไหร่จะส่งมานานแล้วนะ
อยากได้ไหมอยากได้ต้องรอ
ไม่ได้
อ่า
รีบที่สุดรีบไปไหม
อินไปไหนอ่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งหมดตัวเลย
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
มินิทมา
มิ้นอ่ะมิ้น
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ครับ
คิวเอาดอกไม้มาเส้นฮะอวยพร
เอ้ขอโทษ
เส้นว่า
เส้นเจ้าที่ประจำที่ฮะประจำลานจอดรถฮะเอามาเส้น
เป็นไรอ่ะ
เส้นเล็กเส้นใหญ่ฮะ
เส้นหมี่ค่ะ
เพื่อน
ไม่
ได้ไหมคะเส้นหมี่อ่ะอยู่ตรงนู้น
จ๋าว่า
72758
อย่าไปแล้วค่ะ
ลุยลุย5 วันเดียว
กูต้องรอใช่ไหม
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วพี่ส่งให้ผมทำไมอ่ะ
พี่หลงดีฮะ
เออ
อะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ผมแค่เสียใจผมแค่ไปบอกชอบคนคนหนึ่งแล้ว
แป๊บนึงนะเธอ
เขาไม่ชอบ
ว่าไง
แล้วนะ
ไม่กอดไม่โดน
ช่างมันช่างมัน
ใช่คนนั้นนะเปล่าพี่บุญเรือง
อะไรมึงเนี่ย
ก็พี่ส่งก่อนมาให้อ่ะ
คนนี้ไม่ใช่หรอ
โจดีสำลีแปะหัว
คนนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ปากดี
เนี่ยอยู่หลังรถ
มีดีกว่าปากอีกครับ
ไม่ใช่
ฮะ
พี่เราต้องบีบแต่ไว้เจ้าที่ก่อนก่อนออกรถจะได้โชคดี
นี่ไงเป็นไง
เขาบีบแต่เรียกพี่
ไว้เจ้าที่
เฮ้ยระวังช่วงนี้เจ้าที่เสียใจ
บุญเรือง
อกหัก
เป็นไงเอลเป็นไงเอล
เล่นไป
ไอ้นิวเหรอ
ฮะ
เจ้าที่ค่ะ
เจ้าที่หัวเหลืองโดนอกหักเห็นแล้วว่านะ
เออ
เออ
นี่คีบเอาดอกไม้มาไหว้เจ้าที่แล้วพี่ไปคีบกูเส้น
นี่ได้ dog tag ยังตรงนี้ได้ dog tag แล้วใช่ไหม
มีหมดแล้วมีหมดแล้ว
เห็นยัง
เจ้าที่คะคุ้มครองด้วยนะคะขอให้แค่
เออครับ
ขอให้คลาดแคล้วจากสนัดเชี่ยว
ได้ยิน
ลิ้นมันเป็นอะไรเนี่ย
ไปดีกว่า
ครับ ก็ครับนี่ไม่ได้ยินเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวขากสเลดใส่หน้าเลย
เธอเอ้ยไม่ใช่
ส่งมาแค่นี้ส่งมาเพื่อ
น้องได้ยินเสียงพี่ปะ
เจ้าที่ครับถอยนะครับเจ้าที่ถอยนะครับ
ทำไมเขาไม่ยินเสียงพี่วะ
หลบ
อะไรไม่ได้ยินอะไร
เขาไม่ได้หรอก
ไม่ได้ยิน
กับใครวะ
ไอ้มงคลได้ยินมา
เพิ่งรู้เหรอ
ได้ยินครับ
เออไม่ฝากบอกเขาด้วยว่าแค่หน่อยนะ
พี่เรื่องไม่ชอบ
ครับพี่เล่นกับความรู้สึกคนอื่น
เธอ
เล่นยังไง
ไป
ก็บอกแล้วว่าเพื่อนก็เพื่อน
ก็ไปก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่คุยด้วยไป
เออ
อะไร
แล้วแต่
ถ่ายมาให้เต็มหน้าจอถ่ายมาให้นี่ดิ
เอ้าแล้วก็เห็นแล้วไม่ใช่ไง
โธ่
แสดงว่ามีเอาเป็นว่ามี
ไม่ถ่ายให้เห็นตัวบุญเรืองด้วย
เราจะให้เห็นทำไมอะ
ว่าไง
ถ่ายให้เห็นตัวบุญเรืองด้วย
เอาเต็มเลยใช่ไหม
ใช่เต็มเลย
ได้
กอดสนั้นวะมึงหยิบวะ
ปากดี
เอาได้ยินเอาได้ยินเหรอเอาสรุปได้ยินเหรอในรถอะ
บอกใครว่า
เฮ้ยแต่ซ่อมก็ได้นะซ่อมดีกว่า
ร้อยเคสเหรอ
พี่หนูเปิดกระจกรถแล้วพี่ได้ยินไหมอ่ะ
โอเคแป๊บนึงร้องนะ
อาจจะว่าพี่หูดับ
อยากเปิดหน้าได้ปะ
อย่าปากดีนะน้องคิมน้องคิมน้องคิมอย่าปากดีนะเอาจริงเดี๋ยวติดปากแตกเลยนะ
แล้วสรุปเป็นไงเนี่ย
เนี่ยเราบอกว่าไงดูเอาดู
ตั้งใจเขาตั้งใจแหละ
ใช่เหรอวะใช่เหรอวะคนดู
ช่วงนี้มีแต่เงินเข้า
ทำเป็นเท่ว่ะทีมถืออะไรทำเป็นเท่เหรอ
นิดหน่อย
ไม่จะเท่เท่าไหร่
มันสวยอ่ะ
47
มันหล่อ
นาทีที่47ตอนนี้52
เฮีย
ยังชอบเลย
เฮียหลง
ตอนนี้มันเวลา52แล้วนะเว้ย
คือตอนนี้คือพักกันใช่ไหม
อะไรก็52ไงก็ถ่ายเมื่อกี้ไง
ไม่ใช่
ถ่ายเมื่อกี้เลยเหรอแต่เวลาเขาไปมัน47
เอาไหม
ทำเปลี่ยนทำเป็นเก่งแยะ
เลขอะไร
ทำเป็นเก่งแยะ
อยากเล่น
ทีแม่ง
อะไร
เลข
ทีแม่งทำเป็นเก่งแยะ
กระเป๋า18189 250พี่ ขอบคุณครับ
ลงรถมาดีกว่าวะ
อาจจะแพ้ใบก็ได้
นี่เดี๋ยวถ่ายให้ใหม่
เอาเป็นไรทำไมถึงกระจกแตกอ่ะ
เจ้าที่แรงปะคะ
อ๋อน่าจะเจ้าที่แรงแหละ
หนูเคยนั่งอยู่บนรถแล้วอยู่ๆแบบวูบปะ
น้องคะพี่ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วพี่แบบ ตรงนี้ไม่สุด
ทำไมรู้เรื่องเยอะจังวะ
ไม่เราก็เอามาให้ก่อน40,000เฮ้ย พี่หลงไปไหนอะ
ไม่ไปไหน
ตอนนี้ช่างมาซ่อมไปแล้วเหรอ
ขอได้ไหมขอก่อนได้ไหมขอก่อนได้ไหม
เราเหลี่ยมเดี๋ยวเราเหลี่ยม
ขอ 5,000อ่ะขอ5,000
เหลี่ยม
คือเอาไม่เหลี่ยมอ่ะ1,000
สนิมมาอยู่อะไรตรงนี้
อ่ะ1,000ได้
อ่ะเอามา
กระเป๋า
เอา2,000ดีกว่า ไม่มันต้องครึ่งหนึ่งดิไม่งั้นทำไม่งั้นอยู่ดีไปแบบว่าไปอยู่ดีไปออกเดทปุ๊บคราวนี้เจอวางงานมาชิบหายไว้วอดเลย
เดทไง ก็เราบิดอ่ะเดี๋ยวเราบิดอ่ะ
ก็เอามา3,000
3,000
อ่ะ
กระเป๋า
3เลข3
จบพี่ก่อนมาไปป่ะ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 
ผมพร้อมเกม
เหลือหมดแต่หม้อ
แม่
ก่อนเราให้จบ
พี่เขาจ้างต้อง10,000พี่
จ้างอะไรจ้างอะไรจ้างอะไร
ไปเดทด้วยเฉยๆ10,000
โอ้ย
โอเค
ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้ว3,000ได้แล้ว3,000โอเคไหม
เดี๋ยวปิดนะ
เอาไม่บิดยังไง
ไปดิไปดิ
อ่ะไปดิไปเอารถไหนไป
แต่ว่านี่เรายังไม่ได้ทำข้อตกลง
เออเดี๋ยวค่อยไปทำ
จะเอารถแรงๆอ่ะ
นี่รถคันนี้ไป
อันแรงๆดิ
เอารถคันนี้
อันแรง
พี่บุญเรือง
ไม่ว่าไงน้อง
เอาถ้าพี่ว่างแล้วพี่บอกผมนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ที่พี่ให้ผมเป็นยังไงที่พี่เช่า
ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่า คือมึงอ่ะไปจกปูนให้พี่แล้วก็เอาปูนมาให้พี่แล้วเดี๋ยวพี่ออกค่าปรับให้เอารถเอา32ไปก่อน
อ่า อืมได้
อ่ะได้อ่ะเอาไป มึงไหวเว้ย แล้วรถมันไม่มีวันโดนพาวแค่นั้นนะ ไปซ่อมเองนะ ใช่ไหม
เอามาให้ทีละ10 ถุงนะพี่เรือง
ไม่มึงเก็บไว้ในรถก็ได้
โอเคโอเค
โอเค
เฮ้ยเอารถดีๆดิ
ก็คันนี้
เรา ไปเดทเขาเอารถคันนี้เหรอ
เออก็คันนี้ไป
แบบ
10,000นะหมื่นหนึ่งนะ
เอาไม่
แล้วจะไปที่ไหน
จกปูนนะจกปูนนะ
จกปูน
เออเมื่อกี้ก็ยืมรถไปจกปูนมันน่ะบุญเรืองก็เอารถคันนี้ให้ไง
อะไร
ตอนแรกที่ยืมรถไปจกปูนอ่ะบุญเรืองก็เบิกคันนี้มาให้ไงแล้วเรากลัวอะไรอ่ะ
อ่ะ ได้ ได้
ได้โอเค
แล้วคือยังไงเนี่ยจะไปไหนเนี่ย
ก็จกปูนไง
แล้วบอกไปเดท
เอ้าก็เดทไง
บ้าปะเนี่ยเออเปล่าวะจกปูนบ้าอะไรเอารถคันนี้ไปจก
ก็เราพูดแบบนี้ไงถึงไม่มีสาว
เอ้าปากดีปะเนี่ยเอาลงไปเอารถมาไป
ๆรถคันไหน
เนี่ย
รถใคร
รถ Bun Reuang
เราก็ลงมาด้วยดิ
ไปเลย
อะไรไม่เอาเราก็ลงมาด้วยกัน
ไม่เอาก็ไม่เอา งั้น3,000กูแดกฟรีแค่นั้นพอ
เฮ้ยเกินเราบิดอ่ะ
เอาไม่บิด <laughs> บิดตรงไหนอะไอ้ตรงไหนอะ
อย่าเลี่ยมดิเฮ้ย
เราเหลี่ยมเอ้ย
ดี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 ๆอ่ะไปไปไปดีๆ
ก็แล้วไปไหนแล้วอยากไปไหน
อัปเดตไง
แล้วอยากไปไหน
อ่ะรถคันเมื่อกี้ก็ได้ไปไป
พี่ Bun Reuang คนอื่นนะ
ไม่รู้ครับน้อง
ส่งของด้วยส่งของ
พี่รถจะพัง
แล้วมึงไม่ซ่อมเลยควาย กูต้องให้กล่องซ่อมมึงอีกใช่ไหมเลขอะไร
อ่า264ครับ
แล้วมึงอย่าไปซ่อมนะมึงอย่าใช้อันนี้ซ่อมนะไอ้เหี้ย
อันไหน
เนี่ย อะไรฮะอะไรเป็น2,000เลยนะมึง
ใช่หรอ
มึงรั่วปะเนี่ย เอามา2,000ก่อนดีกันโดนหลอกอ่ะเมื่อกี้ก็หลอกแล้ว
ไม่หลอกให้ไปแล้วสามหลอกอะไรเราอย่าเหลี่ยม
ผม ซ่อมเลยได้ไหม
อะไรนะ
ผมใช้ซ่อมเลยได้ไหมอันเนี้ย ซ่อมเนี้ย
ไอ้เหี้ยคนกะลาดเขียวนี่มันเป็นอะไรวะ ฟังนะเว้ยน้อง เอ็งอยากจะซ่อมก็ซ่อมได้แต่คือเอ็งฟังนะอันเนี้ยมันซ่อมตรงไหนก็ได้มันราคาเกือบ2,000
อ่า
บาท
อ๋อคือให้ผมแบบใช้อย่างประหยัด
และถ้าไปที่ช่าง และถ้าไปที่ช่าง มันเสีย500แค่นั้น
เอาแบบว่าไกลๆอะนอกเมืองอะค่อยซ่อม
อ๋อคือให้ผมแบบใช้คุ้มค่าที่สุด
ใช่
โอ้แล้วแต่กูพูดขนาดนี้แหละ
โอเค โอเค
กูพูดขนาดนี้แหละ
นอกเมืองอะนอกเมืองอะค่อยซ่อมค่อยซ่อมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียค่าช่างแพง
อ่ะขอ600ได้ไหม
มึงขอกูกูให้รถมึงกูให้อย่างงู้นอย่างนี้มึงมึงขอกู
โอเคโอเค โอเคโอเค
โอ้โหดีจริง
มึงไหวปะนี่ มึงไหวปะเนี่ย
ใจเย็น สรุปว่าไง
โอเคโอเคไปเดทไปเดท
เอามา2,000ก่อนดีเดี๋ยวกลัวเหลี่ยม
ไม่ เราอะเหลี่ยมเมื่อกี้เรากลับมาทำไมเราเก็บรถทำไมแล้วเราวิ่งหนีทำไม
เอาก็เราบอกว่าจะพาไปจกปูน
อ้าวอ้าวก็เราไม่มีรถอะ
ก็เราก็ไม่มีรถ
ก็แค่แบบถามแสดงความคิดเห็นเฉย
ไป เออ ไอ้เหี้ยเอาทุกอย่าง
โอเค เราจะไปเดทกัน
อ่ะแล้วไงต่อ
ตอนนี้ล่มบังหน้ามิด เราจะมองหน้ากันเห็น
ไปเดทเอาไปเดทที่ไหนอ่ะคือไปเดทที่ไหนเอา mark ดิ
อ่ะ
ไม่รู้
ความคิดเราอะเราเคยพาสาวไปเดทไหม
อ่าโอเคได้ เอาแบบเด็ดๆเลยนะ
เดทเลยแบบบรรยากาศดีๆแบบสำหรับเดทกันอะ
ได้ ได้โอเคจัดให้ เอาแบบว่า เวลาแบบ โรแมนติกโรแมนติกเลยปะ แบบกลิ่นไอธรรมชาติโอเคไหม
เราพาผู้หญิงเขาไปไหน
กลิ่นไอธรรมชาติโอเคไหม
เดทอะ ใช่ได้ได้
โอเค ได้อยู่ในเมืองเหรอเว้ยไม่ต้องไปหาไกล
ในเมืองก็มีเหรอ
ใช่มี ของเงี้ยมันไม่ต้องไปถึงข้างนอกหรอกจำไว้
โอเค
นี่ นี่
มันอยู่แถวนี้เหรอ
มันอยู่แถวนี้ของดีๆอ่ะมันอยู่ไม่ไกล จำไว้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาแบบเวอร์วังอลังการในขนาดนั้นของงี้ ว่ามา
ฮะ
กลิ่นไอธรรมชาติ ลงมาเออล็อกรถด้วยนี่
ตรงเนี้ยเนี่ยนะ
ใช่ อ่ะ
มันไอธรรมชาติยังไงเนี่ย
เดท เดทตรงไหนเดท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 อ่ะ
มันเหมือนถ้ำเลยเนี่ยมืดๆแล้วก็มีควันขยะ
เอ้า แล้วมันธรรมชาติตรงไหนมันก็คือถ้ำหรือเปล่าขนาดเรายังคิดว่าเราเป็นถ้ำเลย
เรา เราไม่กลัวโลกมันเนี่ยโอ้โหขยะเต็มเลยเลยเราชอบอะไรที่มันเป็นขยะขยะ
จำไว้นะเว้ยการที่เรากลัวโรคอ่ะ
ชอบอะไรที่มันเหม็นๆเนาะ
เราอยู่แป๊บๆเดี๋ยวก็ตาย
อันนี้คือ มันเหมาะสุดแล้วใช่ไหมสำหรับเดทมันจะสวีทใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือสวีทสุดแล้วใช่ไหม
จำไว้นะคนที่กลัวโรคอ่ะ มันแค่คิดว่ามันจะเป็นแต่มันก็ตายพวกนั้นอ่ะเราอย่าไปคิดว่าเราเป็นดิ เราอยู่ได้นานเห็นปะล่ะ
เอาสมมติ
คนว่าอ่ะอ่ะอ่ะพูดดิ
จะบอกว่าเวลาเราแบบมีความรักเราก็พาสาวมาที่นี่แหละ
ไม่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 รู้อะไม่รู้ส่วนมาก ผู้หญิงเขาจะพาไปมากกว่า
โอ้โห นี่นี่นี่เราก็มีที่ที่จะพาไปอยู่ตรงนี้ว่ามันไม่รอดอะไม่รอดเลยอะ
ครับ เอาตรงนี้ก็ได้
มันไม่รอดละมันไม่รอดอะเราคิดว่ามันรอดไหมอะสมมติอะจะนอนอาบดงอาบแดดอะตรงนี้รอดไหม
แต่แล้วจะไปไหน
ในถ้ำเนี่ยมันรอดไหม
อ้าว
น้ำไหนต้นไม้น่ะธรรมชาติไหน
นี่ไงอาบแดดนี่ไง อ่ะฟัง
มันหลัง
ถ้าเราไปนอนอาบแดดนี่ร่องนี้มี
มันจะ
กลิ่นไอธรรมชาติ ใครอยากได้แบบว่าผิวเป็นลายไหมนี่ แนบตรงนี้เลยนอนแนบตรงนี้เลย
โอ้โหแต่ว่าถ้านอนตรงนู้นหลังจะหักเอานะแข็งเป๊กเลย
อ่ามันก็มีเตียงให้อยู่แล้วนี่เอา
แล้วถ้า
เนี่ย เตียงก็มีเนี่ยเดี๋ยวไม่จริง
มันจะคันไหม
มันไม่คัน
มันจะไม่คันใช่ไหม
ไม่คัน
ไม่ไหวนะ ถ้าสมมติเราอยากเล่นน้ำอะแบบ
อยากเล่นน้ำ
เล่นน้ำนั่นแหละที่เราบอกว่าธรรมชาติต้นไม้ไม่เห็นมีสักต้นเลย
อ้าว นี่อะไร ธรรมชาติไหม และอะไรบ้าอะไรจะมาเกิดตรงนี้ถ้ามันไม่จะเกิดจากธรรมชาติ
ต้น ต้นหญ้า
เออ
ไหวปะเนี่ย
เอาแล้วไปที่ไหน
ไหวปะเนี่ย
เรื่องเยอะนะเราอะ
ก็แบบว่าเอ้ยนึกว่าจะธรรมชาติจะริมทะเลชายหาดภูเขา สวีทสวีท
อืม เฮ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับจะรีบขึ้นทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเราหนี
ไม่หนียาอย่าเพิ่งกดขึ้นถ้ากดขึ้นมันขึ้นไม่ได้ แป๊บนึงรอก่อน เอาขึ้นมา
เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติ
มีทุกอย่างไม่ชอบเอาไปไหนอะแล้วไปที่ไหนอะเอา